เปิดประสบการณ์ร้านราเมงระดับมิชลินชื่อ อ้าว บนป้ายไม่มีชื่อเหรอเนี่ย ไม่ใช่ค่ะ ร้านเขาชื่อว่า No Name Noodle และนี่ก็คือแก๊งของดิฉันเองค่ะ และนี่ก็คือเชฟสุดหล่อของเราในวันนี้กำลังอธิบายถึงเอกลักษณ์ของร้าน No Name Noodle ค่ะ
อย่างแรกเลยนะครับ ราเมงของเราก็จะใช้น้ำปลาญี่ปุ่นดาชิเป็นวัตถุดิบหลักในการทำและอย่างที่สองเส้นราเมงของเราเนี่ยก็ทำมาจากข้าวสาลีที่นำเข้าส่งตรงมาจากฮอกไกโด โดยเราจะทำเส้นแบบวันต่อวันไม่มีการค้างคืนหรือทำกักไว้แน่นอน เส้นราเมงของเราเนี่ยก็จะมีหลักๆอยู่ สาม แบบ โดยเจ้าข้าวสาลีเนี่ยก็จะมีส่วนที่เป็นเนื้อในสีขาวๆใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นเปลือกนอก และส่วนสุดท้ายก็คือจมูกข้าว ซึ่งเป็นส่วนที่จะมีต้นอ่อนงอกออกมา หลักๆ เราก็จะใช้ตัวเนื้อข้าวสาลีเนี่ยครับ แล้วเราก็จะใช้เปลือกและจมูกข้าวต่อยอดออกไปเป็นเส้นราเมงอีก สอง ประเภท ซึ่งในราเมง signature ของเราก็จะใช้ตัวที่ทำจากเนื้อในข้าวซึ่งก็คือในกล่องนี้ ส่วนในเมนู seasonal ซึ่งเป็นเมนูพิเศษ ผมก็จะเพิ่มเส้นอีกแบบหนึ่งซึ่งมีการผสมส่วนของเปลือกข้าวสาลีลงไปด้วย
แล้วเชฟก็เริ่มทำจานแรกให้เราดูค่ะ หลังจากลวกเส้นแล้วก็จะนำเส้นมาราดด้วยน้ำคมบุ เพิ่มความอูมามิให้กับเส้นโมโนโซเดียมกลูตาเมตธรรมชาติ ซึ่งน้ำคมบุนี้ก็จะช่วยทำให้เส้นดูดซึมน้ำซุปให้เข้าถึงเนื้อได้เป็นอย่างดี น้ำคมบุก็คือน้ำที่เอามาแช่สาหร่ายคมบุ ให้สาหร่ายคายความอูมามิออกมาเหมือนน้ำคมบุหรือคมบุซุยเนี่ยก็จะมีอยู่สองสูตรนะคะ ซึ่งดิฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าคุณเชฟก็ราดลงไปแล้วค่ะ โอ้เส้นเรียงสวยงามดุจเส้นผมของราพุนเซล แล้วหลังจากนั้นเชฟก็จัดจานอย่างประณีตพอเส้นเรียงสวยก็ตามด้วยเนื้อสัตว์ต่างๆ ใบโอบะ เลมอน ดอกไม้ โอ้โห อะไรมันจะประณีตขนาดนี้ก็ไม่รู้ออกมาเป็นผลงานที่ ฉันจะกินลงไหมเนี่ย มันสวยมากจริงๆ ก่อนกินก็มีการเสิร์ฟโมโนโซเดียมกลูตาเมตธรรมชาติจากน้ำคมบุอีกรอบ และนี่ก็คือภาพรวมค่ะ นอกจากจะมีเส้นแล้วก็มีซุป อันนี้เป็นซุปโชยุนะคะ ตามด้วยไข่ดิบนะคะ แล้วก็มีซุปชิโอะค่ะ หลังจากนั้นเชฟก็ลงมือทำจานต่อไปค่ะ ซึ่งจานนี้เนี่ยเป็น seasonal menu นะคะ เมนูนี้น่าจะเปิดโลกการกินราเมงของหลายๆคนทีเดียว เพราะว่ามีการใช้วัตถุดิบเป็นโมโมะหรือลูกพีชของญี่ปุ่นที่ส่งตรงมาจากญี่ปุ่นด้วย ลูกพีชกับราเมงมันจะไปเข้ากันได้ยังไง แต่มันเป็นไปแล้ว แล้วก็จะบอกว่ามันอร่อยมากด้วยค่ะ ซึ่งดิฉันไม่ได้กินเนื่องจากว่าไม่ชอบกินพีชเท่าไหร่ แต่ว่าได้รับการ confirm มาจากแก๊งที่ไปด้วย แล้วก็ออกมาเป็นจานนี้เลยค่ะโมโม special ก่อนเสิร์ฟก็ไม่ลืมรินน้ำคอมบุนะคะเจนแค่เห็นก็ดูสดชื่นได้กลิ่นโมโมออกมาจากหน้าจอเลยทีเดียว เอาล่ะค่ะ ตอนนี้ถึงเวลางาบของดิฉันนะคะ อิตาดาคิมัสแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะคะ เราจะต้องรูดเอาดอกไม้ออกจากก้านก่อนนะคะ แล้วก็มีการคลุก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 เส้นนะคะ ให้ผสมกลมกลืนกับน้ำคอมบุเป็นอย่างดีนะคะ จะช่วยให้เส้นมีความนัวมีความเหนียวนุ่มมากยิ่งขึ้นนะคะคำแรกขอลองกับน้องไข่ดิบก่อนแล้วกันค่ะ เราก็มีการผสมไข่กับซอสก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยนำเส้นลงมาค่ะ เป็นซึเคเมนแบบไข่ดิบเหมือนจะเรียบง่าย แต่ว่ามันสุดยอดคำต่อมานะคะ ขอเป็นซุปโชยุบ้าง ซึ่งมันเจ้มจน น้ำซุปโชยุใสๆ ไม่เค็มมาก ไม่ลิ้นชา ฟินค่ะ และซุปสุดท้ายคือซุปชิโอะมีความสดชื่นมากๆ เพราะว่าตอนที่เราได้คลุกเคล้าเส้นนั้น เราได้บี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 เลมอนลงไปด้วยเล็กน้อย ที่สำคัญในซุปชิโอะนั้นมีไข่ด้วยค่ะ ซึ่งเป็นไข่ที่อร่อยมากๆเลย ถ้าสั่งราเมงแบบเป็นเซตเขาก็จะมีข้าวหน้าหมูแบบนี้มาให้รวมไปถึงไอศครีมอยู่ในชุดด้วยนะคะ